สวัสดีคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ต้นซี Channel ครับ ส่วนคลิปในวันนี้ก็จะแปลกๆนะ ผมก็ไม่ได้อยู่ใน ห้องที่อัดนะครับผมก็ คลิปนี้จะเป็น คุยก่อนเกมครับผม คุยก่อนเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยจะบุกไปเล่นเกมปรีซีซั่นนะ เป็นเกมอุ่นเครื่องที่จะเจอกับลีดในคืนนี้เวลา 4 ทุ่มที่ประเทศนอร์เวย์กรุงออสโลนะครับ สนามอุลลิวานสตาดิโอนะครับผมที่ประเทศนอร์เวย์ 4 ทุ่มบ้านเรา ก็แมนยูก็ได้ขน นักเตะทั้งนักเตะชุดใหญ่บางคนแล้วก็ นักเตะดาวรุ่งในทีมสำรองนะครับ ไปอุ่นเครื่องที่นอร์เวย์ คือตามรายงานน่ะมันก็ยังมีนักเตะที่ไม่ได้ไปนะ ชุดใหญ่ที่ยังเรียกความฟิตอยู่นะรุ่นจะเป็นดอนนี่ฟันเดอร์เบก ดีนเฮนเดอร์สัน อองโตนี่มาร์ซิยาวนะครับผมไม่ได้ ไปกับทีมด้วย ส่วนที่เหลือก็จะมีผู้รักษาประตูเนี่ยมีทอมฮีตัน แล้วก็จะมีนาธานบิชอปกับมาเตโควาที่เป็นนักเตะดาวรุ่ง กองหลังก็จะมีอาโบโลเฟอร์นันเดส ลีดเบนเนตวิลฟิตมาร์คคูลาโดลิซันโดมาติเนสชุดใหญ่ไป แล้วก็มีลาฟาเอลวารานอารอนฟันบิซาก้าแบนดอนวิลเลียมครับผม ในรายของกองกลางที่ไปในวันนี้ก็จะมี ชุดใหญ่นะ จะมีเฟสมีฮันนิบาลเมบี้ครับผม เมสันเมาส์นักเตะใหม่คอบบี้ไมนู ส่วนนักเตะที่อยู่ในทีมสำรองก็จะมี โทบี้โคเยอร์นะครับ แล้วก็แดนกอ มีไอแซคแฮนเซนแอรอนนะครับ แล้วก็มีมักซี่โอเยเดล ชาลีซาเวต ส่วนกองหน้าเนี่ยจะมีอามัดดิยาโลนะครับ โนอัมเอเมลอง โอมารีฟอรัน เอ้ยไม่ใช่นะครับ โทษโทษ โอมารีฟอร์ซันนะครับ แล้วก็โจฮูกิวเนี่ยคนนี้น่าจับตามองโจฮูกิวกองหน้าจากทีมอะคาเดมี่ เจรอนซันโช โซล่าโชเลติเล่นะครับ เอาตัวนี้มาซิยาวเขาไม่ได้ไป ส่วนในรายพวกมาร์คัส แรชฟอร์ด บูโน่เฟอร์นันเดส เนี่ยน่าจะตามมาทีหลังนะครับ เพราะว่ายังอยู่ในช่วงพักร้อนอยู่ เขาคาดว่าน่าจะมาในช่วง น่าจะพร้อมจริงๆในเกมที่จะอุ่นเครื่องกับโอลิมปิกลียง วันพุธที่ 19 กรกฎาคมเนี่ยน่าจะพร้อมทั้งหมดนะ ในรายมีแอนโทนีคนที่ไม่ได้มาด้วยแอนโทนีเนี่ยก็จะ น่าจะตามมาทีหลังเหมือนกันนะครับ คืนนี้เจอกับลีดนะ 4 ทุ่มก็ถ้าใครว่างก็สามารถติดตามชมได้นะ ผมก็อาจจะดูนะ เพราะว่ามันเป็นไม่ได้ดูบอลแมนยูมาร่วมเดือนแล้ว มันก็ ขยันขยอมันขั้นเนื้อขั้นตัวนะ อยากจะดูนะครับ ส่วนสกอร์นะ ผมคิดว่ามันเป็นทีมชุดใหญ่ผสมชุดเล็กนะ ผู้รักษาประตูก็ มันก็ยังไม่ได้ตัวใหม่นะอันเดโอนาน่าก็ยังอยู่ในช่วง เจรจากันอยู่นะครับกองหน้าอย่างลาสมุทฮอยลุนก็ต้องรอติดตามกันต่อไป สกอร์ผมคิดว่าเอา แมนยูถ้าชนะก็คงจะเฉือนนะเอาสัก3-2ยิงกันมันหน่อยนะผมว่าชนะ 3-2 นะครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับการคุยก่อนเกมของเราไม่มีอะไรมากนะเอาเดี๋ยวเราผมพาไปดู เกมอุ่นเครื่องที่มีโปรแกรมแล้วนะของแมนยูในวันนี้นะ ของแมนยูอ่ะเกมอุ่นเครื่องที่ เป็นโปรแกรมของแมนยูแน่นอนแล้วที่ประกาศออกมาเนี่ย เดี๋ยวนะครับผมขออนุญาตสักครู่ ของแมนยู จริงๆอ่ะแมนยูก็แข่งพรีซีซั่นเยอะพอสมควรนะ มีแข่งเยอะพอสมควรสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกมพรีซีซั่นนะครับผม เพราะว่ามันก็ นักเตะของแมนยู ก็อยู่ในสภาพที่ตอนนี้มันก็ยังไม่ฟิตนะ ถ้าพูดกันนะมันก็ยังไม่ฟิตหรอกของแมนยูนะครับ คือแมนยูนัดแรกเนี่ยจะเจอกับลีดส์ยูไนเต็ดครับผม ส่วนในพรีซีซั่นเนี่ยแมนยูจะเจอกับโอลิมปิกลียงนะครับวันที่19วันที่23เจอกับอาร์เซนอล แล้วก็26เจอกับเรดแฮมนะครับส่วนวันที่27เนี่ยจะเจอกับเรอัลมาดริดนะครับในเกมอุ่นเครื่อง31เจอดอร์ทมุนด์วันที่5เดือน8เนี่ยเดือนสิงหาเนี่ยก็จะเจอกับลองวันที่6ต่อกันเลยเจอกับแอตเลติกบิลบาวแล้วก็วันที่15เนี่ย จะเปิดเกมพรีเมียร์ลีกแล้วจะเป็นเกมเปิดพรีเมียร์ลีกแล้วเจอกับวูฟแฮมตันนะครับเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดเจอกับวูฟแฮมตันนะครับ รวมๆแล้วเนี่ยแมนยูก็จะมีเกมอุ่นเครื่องอยู่1 2 3 4 5 6 7 8 8 เกมครับตอนนี้ที่เป็นทางการออกมามี8เกมให้อุ่นเครื่องกันนะครับผม โอเคก็ติดตามกันต่อไปนะสำหรับ แฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกคนนะครับขอให้สนุกกับการดูบอลครับส่วนคลิปในวันนี้ก็น่าจะจบลงเท่านี้ใครที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่ากดติดตามกดถูกใจใน Facebook กด Subscribe ใน YouTube นะก็ฝากหน่อยนะครับผมคลิปในวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับไปแล้ว